นี่นะครับ นี่คือลักษณะที่ ใบไหม้นะครับ ใบไหม้จาก ยาคุมฆ่านะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ คือ ละอองจะปลิวมาจากทางด้านนู้นนะฮะ ทางด้านต้นมะม่วง แล้วก็จะปลิวมาเข้า สู่แปลงของเรา ดูจากกระแสลมนะครับ ลมจะมาจาก ทิศนี้ มา ทิศนี้ นะฮะ อันนี้คืออาการไหม้จาก สารเคมีคุมค่านะครับ
ดูเผินๆใบจะหงิกงอนะครับ เนี่ยครับ
นะฮะ
จะเป็นอาการใบไหม้อย่างนี้นะครับ
อ่า
อาการคล้ายๆกับ โดนเพลี้ยหรือแมลงปากดูดกัดแต่ไม่ใช่นะครับนี่คือสารเคมี
อ่า ลองดูนะครับดู แล้วส่งผลกระทบต่อ พืชผัก ประเภทใบกว้าง ที่ปลูกอยู่ข้างเคียง ทำให้พืชผักเกิดอาการใบไหม้ และหงิกงอ
อีกทั้งยังทำให้ ต้นพืชของเราชะงักการเจริญเติบโตด้วยนะครับ
ขนาดติดดินนะเนี่ย
เป็นสาเหตุทำให้ได้รับความเสียหาย ทางผลผลิต
อันนี้คือถ้าโดนไปแล้ว ยอดจะชะงักการเจริญเติบโต
อย่าลืมปักตะไคร้กันด้วยนะครับ
นี่นะฮะ อันนี้คือ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบที่โดน เมื่อโดนไปแล้วอาการที่เจอก็จะอย่างนี้นะฮะ จะชะงักไปเลย อ่า นี่ก็จะชะงักไปเลยถ้าละอองยาโดน โดนมือเกาะของ มะระนะครับ ก็จะเกิดอาการไหม้นะครับคือนี่คืออาการไหม้จากสารเคมี ส่วนที่เป็นใบอ่อนก็จะหงิกงอ นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนกระแสลม
ชัดเจนครับ แค่ละอองที่ปลิวมาจากนาใกล้เคียง ไม่ได้โดนพืชของเราโดยตรงนะครับ นี่แค่โดนแค่ผิวๆยังเสียหายขนาดนี้ ก็ขอฝากเกษตรกรที่ทำพืชผักทุกท่านนะครับ การใช้ยาคุมในนาข้าวใกล้กับแปลงผักนะครับ ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดูคลิปจบแล้ว ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ